Familyman คุณพ่อมือใหม่นำเสนอ สิบ อาหารกระตุ้นน้ำนม สำหรับแม่ลูกอ่อนคนไหนที่ประสบปัญหาน้ำนมไม่พอเลี้ยงลูก หรือกลัวว่าน้ำนมจะไม่พอ ลองมาดู สิบ อาหารเพิ่มน้ำนม ยิ่งกินเยอะน้ำนมคุณแม่ยิ่งไหลดี มีเลี้ยงลูกน้อยแน่นอน ไปชมกันเลยครับ หนึ่ง อินทผลัม สำหรับอินทผลัมนะครับ อันนี้ให้ภรรยาทานเองเลยนะครับ เพราะว่าจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน เค แคลเซียม และธาตุเหล็ก สำหรับคุณแม่ที่ใกล้คลอดแล้ว หรือในช่วงไตรมาสสุดท้าย ควรที่จะทานอินทผลัม เพราะจะช่วยสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมดลูก ช่วยในการบีบตัวของมดลูกในช่วงคลอดได้ดี สำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อินทผลัมจะช่วยเพิ่มสารอาหารสำคัญในนมแม่ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้ลูกน้อยมีสุขภาพแข็งแรง สอง หัวปลี มีคุณค่าทางอาหาร เพราะอุดมไปด้วยโปรตีน ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส เบต้าแคโรทีน และวิตามินซี ที่สำคัญ หัวปลียังมีแคลเซียมสูงกว่ากล้วยสุกถึง สี่ เท่า ซึ่งหัวปลีจะช่วยในการบำรุงเลือด แก้โรคกระเพาะอาหาร และยังช่วยบำรุงน้ำนมแม่ได้ดีมาก ซึ่งเราอาจมาทำเมนู เช่นทอดมันหัวปลี แกงเลียง ยำหัวปลี หรือจะทานแกล้มกับผัดไทยก็ได้ครับ สาม ใบกุยช่าย ใบกุยช่ายมีคุณค่าทางสารอาหาร เพราะอุดมไปด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต และเบต้าแคโรทีน ซึ่งสรรพคุณของใบกุยช่ายจะช่วยเพิ่มน้ำนม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ และขับลมอีกด้วยครับ สี่ ใบแมงลัก ใบแมงลักจะอุดมไปด้วยแคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามิน บี และมีวิตามินซีสูง โดยใบแมงลักจะมีรสหอมร้อน และเชื่อว่ายังมีหลายคนที่ไม่รู้ว่าใบแมงลักจะช่วยเพิ่มน้ำนม และยังช่วยขับลมท้องอืดอีกด้วยครับ ห้า ใบตำลึง โดยใบตำลึงจะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี แคลเซียม ธาตุเหล็ก และไฟเบอร์ โดยสรรพคุณของใบตำลึงจะช่วยบำรุงน้ำนม บำรุงเลือด อีกทั้งยังช่วยระบบประสาท ช่วยในการบำรุงสายตา แม่ท้องทั้งหลายควรนำมาประกอบเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกงจืดหมูสับใบตำลึง หรือนำมาผัดกับไข่ก็ได้ครับ หก ก้านพลู จะมีรสร้อนช่วยในการไหลเวียนเลือด และช่วยย่อยอาหาร ที่สำคัญในดอกก้านพลูจะมีน้ำมันยูจีนอล ที่มีสรรพคุณช่วยเพิ่มน้ำนม และบรรเทาอาการจุกเสียดแน่น สำหรับคุณแม่ท้อง สามารถใช้ดอกก้านพลูแห้งมาชงในน้ำเดือด แล้วกรองส่วนน้ำ จะช่วยในกระบวนการผลิตน้ำนมแม่ได้ดีมากครับ เจ็ด พริกไทย พริกไทยจะมีรสร้อน ทำให้ช่วยในการกระตุ้นให้น้ำนมไหลได้ดี อีกทั้งยังช่วยในการขับลม ซึ่งการกินพริกไทยอ่อนในช่วงหลังคลอด จะช่วยกระตุ้นน้ำนมได้ดีมากครับ แปด มะละกอ มะละกอจะอุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน เอ วิตามิน ซี และมีแคลเซียมสูง อีกทั้งยังมีเอนไซม์ที่ช่วยกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยบำรุงเลือด บำรุงกระดูก บำรุงสายตา และที่สำคัญ เจ้ามะละกอนี้จะช่วยเพิ่มน้ำนมด้วยครับ เก้า ฟักทอง ฟักทอง อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน ซี และฟอสฟอรัส โดยฟักทองมีสรรพคุณในเรื่องช่วยในการบำรุงน้ำนม อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง นอกจากจะทำให้น้ำนมเยอะแล้ว ยังช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งอีกด้วยนะครับ สิบ เมล็ดขนุน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเมล็ดขนุนเป็นอาหารชั้นดี เพราะอุดมไปด้วยโปรตีน ไขมัน ธาตุเหล็ก คาร์โบไฮเดรต และยังมีสรรพคุณที่ช่วยกระตุ้นน้ำนม ให้น้ำนมมีมาก เพียงพอสำหรับลูกกินครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ